นี่บอกนะว่าจะพายขึ้นไปบนแก่ง
ต้องขึ้น
สุดจริง สุดจริง เรามันคนสู้ชีวิตอ่ะนะ เพราะเนี่ยแหละที่เราลงเรือทริปคลิป
ใช่นี่ตรงที่เราลงตรงเนี้ย
ทริปที่แล้วอ่ะ จอดเรืออยู่ตรงนี้
ก็นี่ไงจำได้ไหมตอนที่ว่าผมบอกว่าน้ำมันหลากมาตรงนี้แล้วผมบอกนะนะว่านะผมดูจากอาการน่ะมัน
เออ มันจะท่วมอีก
ลอยสูงแน่นอนนะเออ
นู่นน่ะอยู่บนพื้นน่ะ สงสัยแกะปลาอยู่มั้ง อ๋อเขาตีตรงไหน ตีตรงไหน เฮ้ย จำหมายดีเนาะ ไม่จำหมายดีแท้ แล้วน่าจะเกาะตรงไหนอะ เกาะตรงไหนอะ มาถึงนานแล้วป่ะ
กี่ตัวแล้วนี่
ไม่ตอบ
ได้กี่ตัวแล้ว ห้าอุ้ย ห้าเลย
พอแล้วแหละทั้งนั้นถ้าจะกดขนาดเนี้ย
กินอะไรเหรอ
มา เอาแล้วสูตรสูตรเดิมอีกแล้ว
ลอยด้วย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
กินปลักลอย
ก็มาดิครับ แต่ แต่น้ำไหลว่ะผมเอาปลาขึ้นไม่ได้ว่ะ ชึบ สวยงาม ไข่เต็มเลย ใช่ เออโหดแท้ มันโหดเพราะปลาหรือเพราะคน คนน่ะมันโหด คนงัดแบบเบรกไม่ไม่เปิดอ่ะ เฮ้ย เขาได้ตัวแล้วเขานิ่งอ่ะเอา เอา เอา ดีอ่ะ ใช่หนึ่งสองสามลุย กัดดิหนู ไอ้หนูไอ้หนูกัด ไอ้หนูกัดก็บอกให้กัดก็ต้องกัดดิหนู เชื่อเชื่อพี่ดิหนู
ความแรง
ของแท้ครับผม ก็บังคับให้มันกัดมันก็ต้องกัดดิครับ คาถาผมเสกมา ร่ายมาตั้งแต่คาถาโลตัสซุยอ่ะ คาถาโลตัสซุยเนาะ เสกยันให้เขมรยังไงเขมรตายหมด
สายลับเนาะระดับ
สายลับภาษาเขมรเขาว่าสลับ สลับปลา ของางแล้วเนี่ย
น้าก็ถอด น้าก็ถอดเบาๆอ่ะ
เบรกนะ ไม่มันบดอ่ะมันไม่ใช่ว่า
หมายถึงตอนน้าบิดอ่ะ
ไม่ใช่ปลามันกัดแล้วมันมันบีบมันบดตะขอน่ะ
นั่นเหรอ
ใช่ มันไม่ได้ง้างเพราะว่ามันสู้นะ
อืม
มันบดอ่ะนึกออกไหม
อืมฮึ
เออ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
โอ้ ไปไหนกันหมดฮึ
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
หื นี่คือเลย
I swear to God they all let me down.
นี่คือ
I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
อะไร
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
หยอดใส่เลยดุ๊ก
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ไม่ใหญ่ตรงไหน
Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down.
ดีแถวนี้แหละ
ทีนี้ไม่เอาเลย
I always fought just to
ฮะ
ทีนี้ไม่เอาเลย
wear the crown.
เอาก็ถอย
I'm pissed off at these fucking
ข้างบนคนเยอะ
นะมันน้ำมันแรง
clowns
ไป
who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only
ของจริง
เดือดอยู่นั่นน่ะ
worth it if you work
ฟองขึ้นปุดๆเลยน่ะ
อืมสี่ให้สอง
เดือดคนคนรอเดือด
ใช่ อยู่บ้านจะกินไหมมาม่าเนี่ย
ไม่กิน
ให้กินไหม
มันจะได้กินจริงไหมเนี่ย ไอ้สีส้มคืออะไรเนี่ย อ๋อกระแป้งใส่แก๊ส ยอดจริงสรรหาเนาะ
เอ้ยอยู่บ้านดีๆไม่ชอบ ฉันโหนดเป็นคนเปิดแนวคิด
กินนอก
จะได้มาม่าสดร้อนๆนะพวกเรา
ใช่
ใช่
ดีนะสดชื่น ยอด
ข้าวกล่องมันทำยังไงมันจะสดชื่นนะถูก
โอ้โหร้อนรกรากร้อนรกราก
ข้านะอันนั่งกินข้าวนั่งสุดยอดจริง เท่จริง
อยู่ที่เนินสูงข่มครับ
ใช่ไหม
เนินบกช่องบก
เนี่ยพอกินเสร็จก็ง่วงหลับตกมาตุ๊บเรียบร้อย คอหักตาย
ดี มีปลาเยอะแยะ
ใส่กระถางลงตะซุยจิ
สวิตช์สวิตช์
โอมเสียเสียจะเปียดิไอ
ชอบกิน
อะไรสิเด
ไง
ฮะสมิดอ
อาจจะหิวอะไรเงี้ยเนี่ยโอ้ชิบะโต
เฮ้ ชิคดอ นี่นะ
ได้
ไปสกเดียวเดียว
สู้
ดีดี เสโด
พูดไปใจ
เอา
พี่อย่าพูดอะไร
เหี้ยอะไร ไปไหนกันครับ
ผู้ปกครองไปไอ้นี่ธนสูตรอยู่
ผู้ปกครองไปเที่ยวที่ไหน
คือไปทั้งหมดเลยใช่ไหมแบบนี้
ใช่ครับ อันนี้ไป
กัดไปทีนึงครับ หลุดไปแล้ว
ทันไหมได้
ตอมันเยอะครับ ฝูง อยู่ลึกนะเนี่ย นกหัวขวานมันเจาะ จริง จริงดูอะ เก่งไหม โอ้
จนจิ้ว
เหยื่อตากแดดเนาะ เมื่อกี้มันจีบ ไม่มันจีบ มือนั่นนะ คือผมเห็นเห็นเมื่อกี้ แม่มันหรือเปล่าวะ ลูกตัวเล็กๆทำไมมันไม่กัดวะ ขึ้นอยู่นะ กัดกัดกัด ไม่แน่มันอาจจะมาแอบอยู่ตามหลุมนี้ก็ได้
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
เอาแล้วครับ
Had to work hard, struggle just to be me.
จะแซงแล้วจะแซงแล้ว จะแซงทันไหมจะทันวัน
Had to rise up just so they could see me.
นี้หรือทันพรุ่งนี้มาติดตามชมกันตอน ต่อไป
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
เหนื่อยวะ
But the only thing in life that has meaning
เพื่อ อะไรวะ
are the things you gotta work for, believe me.
ทำเพื่ออะไรวะ
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power.
อยู่กับคอปะ นี่มันไม่กัด ยากหน่อย
Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
โอ้ นายหัว นายหัว ชนแล้วชนแล้ว
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
แคบมาริกา ฮะ
I won't stop till they hear me now.
ไหน
I won't stop till I wear the crown.
คืนจิบ ไม่เจอไม่เจอข้อเจอแม่มันเลยอะ
Yo, let's go.